ถึงเวลาที่ต้อง ราดน้ำยากำจัดปลวกกำจัดแมลงแล้ว แม้ว่าเราจะอยู่ในบ้านแต่ว่าปลวก บรรดาแมลงบรรดาปลวกหรือใดๆมันก็สามารถเข้ามากัดกินเนื้อไม้ที่บ้านเราได้ชายก็ก็เลยแบบว่ากำลังอาบน้ำยาอยู่นะนี่ชายก็ไปซื้อมาเองเลยนะทุกคน ชึบพึบ นี่ว่าแต่ช่วงนี้ที่บ้านใครมีแมลงสาบมียุงมีมดที่บ้านบ้างไหมนะหรือแมงเม่าบินเข้ากองไฟเออบินเข้าไฟที่บ้านอะไรอย่างงี้ บ้านชายเกิลน่ะดีนะที่แบบช่วงนี้ยังไม่มีเพราะว่าชายก็ไหวตัวทันก่อนน่ะ
บริษัทกำจัดปลวกมาแล้วครับ
อ่ะอ่ะอ้าว เอ
ตรงไหนครับคุณลูกค้า
๋ บันนี่เธอรับทุกบริษัทเลยเหรอ
มีงานก็ต้องทำอะนะชายเกิลเราอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะ ก็ต้องทำมาหากินนะ ชีวิตต้องขับเคลื่อนด้วยเงินนะ ไม่มีเงินก็ทำอะไรไม่ได้นะใช่ไหมทุกคน
เอางั้นฉันฝากเธอด้วย ตอนนี้บ้านฉันยังสะอาดเอี่ยมอ่อง
นี่นี่นี่คือน้ำยาฆ่าปลวกเป็นสีขาว
ฉันเพิ่ง
ใครเคยเห็น เวลาเขามาฉีดปลวกที่บ้านบ้าง ฉีดไปฉีดมานะ
โอ้
โอ้โห ขาวโพลนเลย แต่ว่าน้ำยานี้มันก็จะซึมเข้าเนื้อไม้นะไม่ต้องกังวลนะแต่ว่าอาจจะไม่ปลอดภัยกับสิ่งมีชีวิตหรือสัตว์เลี้ยงนะ
อ๋อเดี๋ยวมันจะหายไปเอง
อาจจะต้องเก็บไว้ในที่ที่เหมาะสมใช้ก็เธอแมลงขึ้นเต็มตัวแล้วอะ
โอ้ฉันไม่มีแมลงสักหน่อยมือในมือฉันก็ถือน้ำยาอาบ
อ๋อไม่มีไม่มีโอเค นี่คุณลูกค้า
ฆ่าแมลงอยู่
ชั้นใต้ดินเนี่ยมันเป็นแหล่งสะสมของเชื้อรานะ แล้วก็เป็นแหล่งที่มาของปลวก เพราะปลวกชอบเชื้อรายิ่งชื้นยิ่งมี ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องฉีดเยอะๆ คุณลูกค้าเข้าใจไหม ลิตรละพันห้านี่เมื่อกี้ฉีดไปสิบลิตรแล้ว
โอ้ โอเคได้อยู่
เดี๋ยวคุณลูกค้าต้องจ่ายให้ฉันหมื่นห้านะ
โอ้แพงจังอ่ะ
ไม่แพงมันเป็นโปรโมชั่นนะฉีดทั้งหลัง หมื่นห้าสบายใจเฉิบ
โอ้ฉันเคยดู
เท่านี้ก็ไม่มีแมลงแล้ว
ฉันเคยดูโฆษณาหนึ่งแบบว่าเออเรียกว่าอะไรน้ำยาล่อปลวกเหรอที่แบบว่าให้ปลวกขนเออตัวที่โดนน้ำยาไปแล้วเดินกลับรังแล้วแบบว่า
โอ้นี่ไงนี่ไง
พาเพื่อนตาย
นี่ไงนี่ไงตายแล้วตายแล้วไม่ได้จัดการให้แล้วเนี่ยดูดิ
โอ้จริงด้วยแฮะ
นี่นี่ตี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 
<laughs> เป็นคราบเลยน่ะ
เป็นคราบเห็นไหมสบายใจได้คราวนี้บ้านของคุณหนูชายเกิลเนี่ยเป็นคุณหนูนะเพราะเป็นลูกค้าของบันนี่ตอนเนี้ย ก็จะไม่มีปลวกเข้ามารังควานแล้วเดี๋ยวมันก็จะหนีไปหลังอื่นแต่ถ้าหลังอื่นฉีดใช่ไหม
ว้าว
นี่ในรอบเดือนเดียวกันน่ะถ้าหลังชายเกิลฉีดถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ปลวกก็จะไม่อยากอยู่บ้านชายเกิลปลวกก็จะหนีไปบ้านหลังอื่นฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะว่าจะมีแมลงน่ะ <laughs>
อ้าวสบายใจทีนี้บ้านเฉยก็ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแมลงสาบแมลงร้ายทั้งหลายแล้ว
สบายใจได้เลยไม่ต้องกังวลชายเกิล
แล้วแต่บ้านเธอฉีดหรือยัง
อ่ายังไม่ฉีดนะ
เออมันคงหนีไปบ้านเธอแหละมั้ง
เออจริงด้วยแฮะดูสิแมลงสาบเต็มเลยหน้าบ้านน่ะ
<laughs> โอ้อีแมลงสาบตัวเล็กเต็มไปหมดเลย
นี่นะนี่นะนี่นะนี่
โอ้
เออพอดี
มันหนีมาจากบ้านฉัน
ใช่เอาน้ำยาไปฉีดบ้านชายเกิลหมดแล้วน่ะ
เออฉัน
โอ้
ฉันมีน้ำยานี้อยู่
หน้าบ้านหน้าประตูเต็มไปหมดเลยดูส
ว้าวบ้านฉันสกปรกเลยเนี่ยนี่ฉันมีน้ำยาฉันช่วยฉันช่วยอันนี้ฉันซื้อมา
ิ โอ้ให้ตายเถอะ โอ้ขอบคุณมากชายเกิลหักลบกลบหนี้กันก็
ฟรี
โอ้ฟรีดีมาก very good
โอเคพอดีหมดเป๊ะ
ฉีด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 
นี่นี่ ราดน้ำยาด้วย
ฉีดฉีดฉีด ไม่เป็นไรนี่นี่มันนี่ฉีดอยู่เนี่ยตายได้เลยเนี้ย
อ๋อหมายถึงแมลงสาบตาย
หมายถึงเรานี่แหละ นี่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 
<laughs> เออ วันนี้จะว่าไป
จะกำจัดแมลงแบบโหด
กำจัดแมลงทั้งตั้งแต่เช้าแล้วจนนี้จันจะเที่ยงแล้วฉันว่า
แล้วก็หิวไส้กิ่วเหมือนกันนะตอนนี้นะ
โอ้ทำไมเธอรู้น่ะ
นี่นะนี่นะ โอ้ยสบายมากชายเกิลเรื่องนี้นะไม่ต้องกังวล พอดีบริษัทเราเนี่ย ก็คือบริษัทฉันเองฉันจะเลี้ยงตัวเองเพื่อกินข้าวอะนะเจอกันร้านลุง
<laughs> ใช่เลยร้านประจำ
โอ้ยแมลงสาบเยอะมากเลย
เย่เย่เย่ โอ
ดูสิมันหนีมาจากบ้านเราแน่เลยชายเกิล
้ย เยอะแยะไปหมดเลยน่ะ นี่
อี
อยู่ตรงถังขยะหน้าร้านลุงซะด้วย
โอ้ ใช่จริงด้วยแฮะ
เอ๊ะแต่ก็ไม่แปลกหรอกที่ถังขยะจะมีแมลงสาบแต่ว่าช่วงนี้เหมือนแมลงสาบบุกน่ะ
เออแมลงสาบระบาดจริงด้วยชายเกิลเอ้ยแมลงสาบคือแหล่งเชื้อโรค
ใช่นี่ถ้าร้านไหนมีแมลงสาบนะฉันไม่กินเด็ดขาด
เออ ฉันไม่กินเหมือนกันนะชายเกิลเพราะมันสกปรกมาก
ใช่ มันส่งให้เห็นถึงแบบความสะอาดของร้านโดยเฉพาะ
เราไม่รู้ว่า ใช่ และมันคือแหล่งเพาะเชื้อโรคใช่ไหมแมลงสาบน่ะคราวนี้เนี่ยบางทีแบบถ้าแมลงสาบวิ่งในร้านเนี่ยไม่รู้มันไปกินอาหารในร้านด้วยหรือเปล่ามันจะทำให้แบบมีพวกแบคทีเรียและเชื้อไวรัสติดมาในร้านในอาหารนะก็ไม่ไม่น่ากินนะนะ
ใช่แล้วเราก็จะแบบท้องเสีย
แต่ร้านลุงไม่เป็นแบบนั้นหรอก
ใช่ร้านลุงไม่เป็นแบบนั้นเรามั่นใจได้เพราะเรากินร้านลุงมานาน
ใช่สะอาดมากร้านลุงน่ะ
เออ
อ่าเดี๋ยวไม่ได้ใช้ก็เข้ามาสิ
เออลุงไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น
เอ่อ พูดได้เหรอ
อ่ะก็พูดได้สิเราพูดกันได้ทุกเรื่อง
อ่ะพอดี ลุงไม่มีเวลาเก็บร้านเลยนะทำแต่อาหารให้ลูกค้าก็เลย
เออ
เอ่อมันก็อาจจะมีพวกหนูหรือแมลงเดินไปเดินมานิดหน่อยอะนะ
เออโอ้
ขายดีนะขายดีเป็นร้านขายดี
เออขายดี
ขายดีอย่างนี้ต้องเจอ
โอ้บันนี่
กระทรวงสาธารณสุขนะลุง
ใช่ไปไปแอบคุยกันตรงนี้ก่อน
ว่าว่าไง
เมื่อตะกี้เราเพิ่งคุยกันว่า
อย่างนี้ไหมชายเกิล
เราจะไม่กินของร้าน
ตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วปัญหาของลุงคืออะไร
ที่แบบ แล้วไงต่อ
ก็ ถ้าเกิดว่าร้านลุงไม่สะอาดใช่ไหมมีแมลงสาบหรือหนูเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสามารถสั่งปิดร้านลุงได้เลยนะ
แล้วยังไงต่ออีก
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะทำเป็น คนที่แบบ เป็นหน้าม้าน่ะเหมือนแบบตัดสินร้านลุงว่าเอ้ยไม่งั้นน่ะลุงโดนสั่งปิดแน่เลยนะถ้าลุงแบบ ไม่จ่ายเงินมาปิดปากเรา
โอ้
แต่ที่เราก็จะรวยแต่เรายังขอขอ
ไปไปมามา
ขออาหารลุงกินฟรีได้ด้วยนะ
เออเออไปไปมามา
<laughs> แผนชั่วร้ายของฉันมันเจิดมาก
เหมือนเราเริ่มเป็นมิตรขึ้นเรื่อยๆน่ะ
เป็นมิตรภาพ
เออมิจฉาชีพน่ะ
อ่า เราควรทำอย่างนั้นไหม
เฮ้
มองตาฉันก็มองตาฉัน
เออ
ควรไหม
มองตา ฉันว่าไม่ควรนะเอ้ย
โอ้ให้ตายเถอะอุตส่าห์คิดแผนดีแล้วนะ งั้นอย่างนี้ดีกว่าลุงเออพวกเธอไปซุบซิบอะไรกันเนี่ย
ฉันก็เพิ่งคุยกับบันนี่นะเออ
กินฟรีไม่กินฟรีกินฟรีเออกินฟรีชอบเลยเมาฟรีลูกลาหมาป่า
เออกินฟรี เออ
กินฟรีลูกหมาป่าน่ะ
อันนั้นมาขี่ลูกหมาป่า
อ๋อโอเค เออกินฟรีได้นะแต่ว่าไม่รู้ทำไมช่วงนี้ลูกค้าก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะเข้ามาแล้วก็ออกนะ
นี่ เฮ้ยร้านลุงมีแมลงสาบหรือเปล่า
เอออืมมันก็เป็นระบบวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตอันนะ
แต่มันไม่ควรจะอยู่ในร้านอาหารนะ
มันเป็นระบบนิเวศ ร้านอาหารก็มีได้มันเป็นระบบนิเวศนะช่วงแค่ช่วงนี้แหละระบบนิเวศมันดี
อ๋อ เออ
<laughs>
ฉันก็ว่าไม่น่าจะใช่
เธอต้องช่วยทำความสะอาด
เองงั้นถ้าพวกเราช่วยกันทำความสะอาดลุงจะให้กินไก่ฟรีไปจนถึงเมื่อไหร่
กินฟรีตลอดสัปดาห์นี้ไปเลย
เอ้าแล้วสำหรับ
งั้นลุงเก็บไก่นี้ไปก่อนวันนี้ไม่อยากกินเพราะมันดูไม่สะอาดเดี๋ยวทำความสะอาดให้เสร็จแล้วลุงก็
ยอด เก่าๆล่ะ
นะ เอ่อก็ได้
เย่ เราแบบนี้แหละน่าจะ work บันนี่ดีกว่าเมื่อตะกี้ตั้งเยอะ
ใช่ใช้ก็สาดน้ำลูกโป่งน้ำแล้ว
<laughs> ได้เลยเดี๋ยวฉันช่วยจัดการ ชุบ นี่นะเอ้ยเคลียร์
อ่ะ ลูกโป่งน้ำ
เคลียร์นี่เป็นน้ำยากำจัดแมลงใช้ก็เพิ่งกำจัดที่บ้านลุง
เออลุงขออนุญาตเข้าห้องครัวแป๊บนะเดี๋ยวลุงจะไปเก็บในครัวให้พวกเธอจัดการเลย
โอเคค่ะ
โอ
เพื่อไก่ฟรีเพื่อ้ไก่ฟรีเพื่อไก่ฟรี
ยิ่งเคว้งยิ่งสะอาดยิ่งเคว้งยิ่งสะอาด
<laughs> โอ้เพื่อไก่ฟรี
โอ้
เย่
เป็นไงเป็นไงขมุกขมัวขมุกขม้นโอ้หน้าหน้าหน้าร้านก็มีแมลงสาบนะ
โอ้ไหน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  ต้องออกไปกำจัดหน้าร้าน
หน้าร้านหน้าร้านนะจัดการให้หน่อยหน้าร้าน
เดี๋ยวชัยก็จะราดให้ทั่วร้านเลยตั้งแต่ข้างนอกมันจะไม่เข้ามา
ใช่ใช่เดี๋ยววันนี้จะ
ร้านลุงจะเป็นร้านปลอดเชื้อ
วันนี้จะฉีดแบบฉีดให้ด้วยฉีดให้ด้วย
ร้านปลอดเชื้อแน่นอนเชื้อเพื่อเพื่อ
โอ้โอ้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมน่ะ
เรียบร้อยลุงสบายใจได้ มันนี่เธอน้ำยาหมดเหรอ
น้ำยาหมดบันนี่กำลังหาน้ำยาอยู่น่ะ
โอ้ใช่ก็กำลังราดให้ทั่ว นี่เพื่อไก่ฟรีเพื่อไก่ฟรี
นี่ไง นี่ไงใช้ก็มาแล้วฉีดฉีดฉีดฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
<laughs> ใช่ เพื่อของฟรีเราทำได้
เรียบร้อยลุงเราจัดการให้แล้วนะโอ้โหสะอาดวิบวับเลยวิบวับ
ว้าว
แสบตาวิบวิบวับวับเลยน่ะ
น้ำยาพวกนี้มันจะแบบว่าถ้า
มันจะซาบซึมซึมซาบ
ปลวก ใช่ใช่ถ้าปลวกถ้าแมลงสาบได้ไปมันจะคาบไปที่รังแล้วหลังจากนั้น
โอ้นี่ไงลุงเข้าไปทำไก่แบบสะอาดสะอาดมาให้แล้วนะ
มันก็จะแบบ ว่า ตายกันยกรังนะลุง
แต่เดี๋ยวชายเกิลอย่าพึ่งนะบันนี่ขอเข้าไปเช็คในร้านลุงก่อน โอ้แม่เจ้า
เจออะไร
เออชายเกิลมัน
เอ๊ะ
มัน
มันมีอะไรน่ะ โอ้แผ่นดินไหวเย้
มันคือแมลงสาบตัวใหญ่เอ้ยโอ้
ย ลุง
ลุงลุงพ่อแมลงสาบนี่มันแม่พันธุ์เลยนะเนี่ย
นี่ต้นกำเนิดแมลงสาบมาจากร้านลุงแน่เลยนะ
เออ
ไม่กล้ากินเลย
โอ้ยตายเถอะ เออโอ้ยแล้วมันผลิตตัวเล็กๆออกมาตรงเท้าใจก็ดูสิ
โอ้ เย้ยเยอะไปหมดเลย
โอ้นั่นมันลูกสมุนแมลงสาบเออเออเออไม่ไหวเออเราต้องช่วยทำความสะอาดมากกว่านี้
เออ ใหญ่ น้ำยา
จัดการจัดการน้ำยาหมดยังชายเกิลนี่เลย
น้ำยา นี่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 ราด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 
ลาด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 
ราดราดรู้สึกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเออ
ฉีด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 ว้าฉีดไม่ทันโอ้นี่แมลงสาบประตูมันใหญ่แบบนี้เลยเหรอเนี่ย มันออกมาจากไหนเนี่ยบันนี่ ก็ลุงเลี้ยงมันไว้อยู่ในซิงค์ล้างจานน่ะพอบันนี่จะไปฉีดปุ๊บมันก็ออกมาเลยดูสิมันมุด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 นั่นไง มันมุดหายไปแล้วน่ะเศษอาหารร้านลุงเนี่ยสกปรกมากเลยนะเนี่ยอย่างนี้ต้องแจ้งอย.
ใช่อร่อยใช่เปล่า
องค์การควบคุมความอร่อย
<laughs> ทุกคน
นี่เป็นไงเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราต้องรักษาความสะอาดนะในพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยไม่งั้นมันจะเกิดแหล่งเชื้อโรคและพวกแมลงสาบมันก็จะมาทำร้ายชีวาเราได้เลยนะ
อ่าชีวาเหมือนชีวิตไหม
ถูกต้องมีชีวิตและมีชีวาฉะนั้นแล้วบ้านใครสกปรกอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดด้วยนะนี่เลยอย่างแรกเลยนะห้องน้ำกับห้องครัวเริ่มเลย
ห้อง ครัวมันชอบบุก
ใช่เพราะว่ามันมีเศษอาหารน่ะ
งั้นเริ่มเลยแต่
เริ่มเลย
เริ่มเลย
ใช่ใช่ใช่เริ่มเลยหมายถึงเราเนี่ยเริ่มเลยทำความสะอาดบ้านตัวเองบ้างนะ
<laughs>